สวัสดีครับ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเราจะมาเรียนกันต่อในตัวอย่างนี้ในหน้าที่
สิบอืมอืม
สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจงหาความต้านทานระหว่างจุด A กับจุด B แล้วในวงจรนี้เขาไม่ได้มีแต่ความต้านทานแค่สามตัวเขามีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับ เขามีโวลต์มิเตอร์ซึ่งโจทย์ใจดีมากเขาบอกด้วยว่าโวลต์มิเตอร์มีความต้านทานเป็นยังไง
สูง
สูงมากถ้าความต้านทานสูงมากมันมีหลักการว่า I จะ
ตัวน้อย
ไม่ผ่านหรือว่า I จะน้อยมากๆน้อยจนแบบอย่าเรียกว่าผ่านเลยเอาประมาณว่าสมมติว่า I มาสิบเนี่ยมันผ่านสัก ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะถือว่ามันไม่ผ่านเส้นนี้ก็เลยตัดขว้าง รู้จักตัดขว้างไหมลูกแปลเป็นไทยว่าตัดทิ้งนะครับ abandon abandon this line นะครับแปลว่าละทิ้งสายนี้ไปเลยนะครับ
แม่เนาะ
เราจึง ยังหืออยู่อ่ะ <laughs> ตายแล้วนะครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตรงนี้เราก็เลยได้ว่า อาร์ เอ บี จะเหลือแค่สองตัวก็คือยี่สิบห้ากับร้อยเพราะฉะนั้นก็เอายี่สิบห้ากับร้อยมาทำอะไรอนุกรมหรือว่าขนาน
ขนาด
ขนานเก่งมากจำได้ไหมถ้า R ขนานกันสองตัวเราจะใช้สูตรผล
ผล
ค
ผลคูณหารผลบวก
ณหารผลเก่งมากก็เลยเอายี่สิบห้า อุ้ยขนลุกเลยนะครับบรรนุนตอบได้นะครับหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตรงนี้ตัดตัดได้เท่าไหร่เอ่ย ห้า ห้าตัดร้อยได้
สี่
ซาวโอ้โห
โอ้ได้สอง
โอเคจดได้จดได้อ่าต่อมานะครับตัวอย่างนี้เขาบอกว่า แอมมิเตอร์นะครับมีความต้านทานน้อยมาก จงหาความต้านทานระหว่าง A กับ B ทีนี้ดูนะ ความต้านทานเนี่ยถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ก็ตามมีทางเลือก เช่นตรงนี้ดูกระแสไฟฟ้าวิ่งนะครับมันวิ่งจากจุด A วิ่งมาฟึบข้างบนก็ต้องวิ่งข้างล่างก็ต้องวิ่งเพราะว่ามีความต้านทานทั้งสองเส้นมันหลบไม่ได้แต่ทีนี้ข้างบนมันวิ่งมาปุ๊บแล้วก็มาถึงจุด B แสดงว่ายังไงตัวนี้ก็ต้องคิดนะครับสี่สิบยังไงก็ต้องคิดเพราะมันผ่านทีนี้พอมาถึงทางแยกเนี่ยแยกหนึ่งมียี่สิบโอห์มอีกแยกหนึ่ง แทบจะศูนย์โอห์ม ถ้าความต้านทานคือถนนที่ขรุขระเราจะไปทางถนนที่ขรุขระยี่สิบหรือถนนที่เรียบกว่า
เรียบ
เพราะฉะนั้นนะครับกระแสไฟฟ้าจะวิ่งลงอย่างนี้ฟึบฟึบตัวนี้ไม่คิด เพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาไปเจอถ้าเจอแบบนี้วงจรใหม่ที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือข้างบนเนี่ยเป็นร้อยซาว ข้างล่างเป็นร้อยยี่สิบนะครับ sorry นะครับ
จาง
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสี่สิบ เนาะดังนั้นนะครับ อาร์ เอ บี ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยขนานกับสี่สิบสูตรคืออะไรนะขนานสองตัว เอาคูณกับเอา
บวก
บวกแล้วนำมาหารกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ สี่สิบ ตัด หนึ่งร้อยหกสิบ ได้เท่าไหร่ลูก
สี่สิบเอ้ยสี่
สี่ สี่ ตัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบ หน่วยเป็นโอห์ม นี้ต่อมามาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าหา อาร์ เอ บี ข้อนี้ ตัวไหนที่น่ากลัวที่สุดรู้ไหม คือตัวนี้
น่ากลัว
หนึ่งเมกะ เพราะมันเยอะมาก เมกะเนี่ยพี่ต้องบอกไว้ก่อน ตัวนี้อ่านว่าเมกะ มันมีค่าเท่ากับ สิบกำลังหก แสดงว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งล้าน เยอะไหมครับ ถ้ากระแสไฟฟ้าวิ่งมาเนี่ย ฝั่งนี้มันไม่วิ่งละ
ทำไมอ่ะอ๋อ
เพราะมันเยอะเกินไปมันก็จะวิ่งขึ้นมาข้างบน แล้วก็แยกสองทางเหมือนเดิม ห้าสิบ สองร้อยนี่ถือว่าแทบไม่ต่างนะ คือต่าง แต่ไม่ได้ต่างแบบสิบกับล้านอย่างนี้นึกออกไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วรูปนี้นะครับ เราจะเรากำลังทำแบบฝึกหัดที่เป็นแบบนี้อยู่ อันนี้คือ A อันนี้คือ B นะครับ อันนี้สิบโอห์ม อันนี้ห้าสิบ อันนี้สองร้อย อ่ะ พวกเราไหนลองตอบพี่หน่อยสิว่า พอดู อาร์ เอ บี ข้างล่างที่พี่วาดใหม่เนี่ย เราจะเริ่มทำจากตัวไหนก่อน เราต้องทำสิบก่อนหรือว่าเอาห้าสิบกับสองร้อยก่อน
สองร้อย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นบรรทัดเดียวอย่างนี้ดูดีๆนะ อาร์ เอ บี ของพี่จะเท่ากับสิบที่บวกกับวงเล็บห้าสิบขนานกับสองร้อย ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ย ทำไมไม่ค่อยๆทำ มันง่ายกว่าและเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็กลายเป็นสิบที่บวกกับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้าสิบคูณสองร้อยหารด้วยเท่าไหร่ลูก สองร้อยห้าสิบ ตัด ตัดได้ห้า ห้าได้หนึ่ง ห้าได้สี่สิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบห้าสิบโอห์ม ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าความต้านทานระหว่าง A กับ B เป็นเท่าไหร่ พวกเราดูนะ ข้อนี้เวลากระแสไฟฟ้าวิ่ง มันแน่นอนมันผ่านสามโอห์มแน่นอน เราคิดว่าข้างล่างมันผ่านไหม ห้าพัน ผ่านไหม ผ่านนะ แต่น้อยมาก เพราะฉะนั้นตัดทิ้งได้แล้วครับ อาร์ เอ บี ตอบสามโอห์ม ต่อมามาดูหลักการการหาค่าของกระแสไฟฟ้า ปกตินะครับ กระแสไฟฟ้านี่มันเหมือนน้ำเวลาไหลมา ตรงเนี้ยไหลเข้าสามแอมแปร์ พอมาถึงทางแยกปุ๊บ ถ้าแยกลงข้างล่างสองแอมแปร์ ข้างบนควรเป็นกี่แอมแปร์ครับ
หนึ่งแอมแปร์
ข้างบนเป็นหนึ่งแอมแปร์ รู้หลักการนะ ทำข้อสองเดี๋ยวข้อสามให้เวลาหนึ่งนาทีด่วนเลย อ่ะ ดูข้อสอง ดูดีๆนะ มันวิ่งมาอย่างเงี้ยสอง มันวิ่งลงมาอย่างเงี้ย เท่าไหร่ มันจึงจะพุ่งออกไปเป็นห้า สลาม สามลูก เออ สามนะครับ ถูกต้องสามทีนี้ดูรูปนี้นะครับ มันวิ่งลงมาตรงนี้สามวิ่งออกตรงนี้สองมันต้องวิ่งลงข้างล่างเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งทีนี้ดูเส้นนี้ดีนะ มันมาเนี่ยหนึ่งมันขึ้นเท่าไหร่ มันถึงจะออกตรงนี้สองก็หนึ่งแค่นี้
เย้
แล้วทีนี้ดูตัวนะ จากนั้นอันนี้วิ่งสองอันนี้วิ่งสองรวมกันไปเท่าไหร่
สี่
very good นะครับอ่ะมาดูเรื่องนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องวงจรไฟฟ้า ในการเรียนเรื่องวงจรไฟฟ้าเนี่ยเราต้องมารู้จักส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าก่อน พี่ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าโดยทั่วไปบนโลกใบนี้จะมาจากสองแหล่งหนึ่งคือมาจากพวกถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่ เราจะเรียกเขาว่าตัว E แรงเคลื่อนไฟฟ้า เพราะอะไรรู้ไหมทำไมเราถึงเรียกเขาว่าตัว E เพราะว่าในแรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือถ่านไฟฉายพวกนี้มันจะมี R เล็กอยู่ ดูไว้ก่อนนะ มันพี่แค่ตอบว่ามันมี R เล็กอยู่ แต่ถ้าเป็นความต่างศักย์ไฟฟ้า มันเกิดจากการที่เราเอาปลั๊กเสียบเข้ากับเต้าเสียบอย่างนี้ มันจะไม่มี R เล็ก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว E กับ V เนี่ยเหมือนกัน มันก็คือตัวที่ให้กระแสไฟฟ้าเหมือนกันนั่นแหละ มันคือเราก็เลยสรุปได้ว่า E อ่ะเหมือนอะไร เหมือนตัว V ส่วนตัว R เล็กเนี่ยเขาเรียกมันว่าความต้านทานภายใน คือความต้านทานที่อยู่ภายในเซลล์ไฟฟ้า พี่อะไรคือเซลล์ไฟฟ้าโคตรงง เขียนเลยถ่านไฟฉาย หรือว่าแบตเตอรี่ สรุป E กับ V เหมือนกันไหม เหมือนกัน แต่ที่เขาเปลี่ยนชื่อหรือว่าต้องมีสองชื่อ เพราะว่าอันนึงมันมาจากอะไร แบตเตอรี่อีกอันนึงมาจากไฟ ไฟบ้าน หรือว่าไฟฟ้าทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัว E จะต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ E เนี่ยจะต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นมาตัวเนี้ย R เล็ก R เล็กคือความต้านทานภายใน ซึ่งเขาจะเขียนคู่อย่างนี้ ดูนี่ที่พี่กรอบสี่เหลี่ยมไว้ หาอะไรไฮไลท์ไว้นะครับ เห็นไหม แค่นี้เองข้อแตกต่างระหว่าง E กับ V พี่ถามหน่อยสิ สมมุติเราดูรูปนี้รูปแรก บอกพี่ซิเส้นไหนเป็นขั้วบวกครับ ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายบวกยาวลบ สั้น กระแสไฟฟ้าวิ่งออกจากขั้วบวกหรือขั้วลบ บวกวิ่งออกจากบวกและวิ่งเข้าขั้วลบ โอเคดีมาก อันนี้สามตัวนี้รู้จักหมดแล้วนะ E V R เล็ก เด็กๆแล้ว R ใหญ่คืออะไรนะ
เป็นวงกลมไม่ใช่
ไม่ไม่ R ใหญ่เนี่ยไอ้พวกเนี้ย R ใหญ่พวกเนี้ยคืออะไร
เอ่อแความต้านทานเหรอ
ก็คือความต้านทาน ถ้าเทียบกับในบ้านก็คืออะไร
ปลั๊กไฟ เอ้ย
ไม่ใช่ปลั๊ก เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป อะไรที่กินไฟอ่ะมันคือตัว R ใหญ่หมดเลย
แอร์เหรอ
R เล็กจะมีเฉพาะในไหน ถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่นะครับ
แบตเตอรี่
เก่งมาก อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อน ทีนี้มาดูสูตรนี้ เห็นสูตรพวกนี้ไหมเพียบเนี่ยหนึ่งสูตรสองสูตรอะไรของมันนี่นะ เห็นแล้วงงไหม
อืม
ดูนะครับ จริงๆแล้วเรื่องไฟฟ้ามีอยู่แค่สูตรเดียว สูตรเดียวจริงๆ ในเรื่องวงจรนะ คือ V เท่ากับ I R แต่อันนี้คือใช้กับไฟบ้าน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย เด็กๆอ่ะใช้แบตเตอรี่ เหมือนที่มาสเตอร์ให้ต่อใช่ไหมครับ เอาแบตเตอรี่ต่อกับหลอดไฟ เราจะเปลี่ยนจากตัว E V เป็นตัวอะไรนะ
อี
E แล้วต้องมีตัวอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
อะไร
R เล็กก็เลยกลายเป็น R ใหญ่บวก R เล็ก เหมือนเหมือนสูตรนี้ยังเนี่ยเหมือนสูตรนี้ยัง แค่สลับด้านเหมือนยัง เหมือนแล้ว อันนี้คือจากถ่าน
อ๋อนี่แบบสูตรที่หมอนัทสอน
หรือว่าแบต อืม ทีนี้ดูนะ พี่แล้วสูตรนี้มาจากไหนล่ะสูตรเนี้ยสูตรเนี้ยที่พี่กำลังติ๊กที่มีสีติ๊กเนี่ยมาจากไหนดูนะครับ E เนี่ย พี่ก็เอา I คูณเข้าไปในวงเล็บก็จะกลายเป็น I R ใหญ่บวกกับ I R เล็ก เห็นตัวที่พี่ขีดเส้นใต้ไหมคุ้นๆกับสูตรไหนสูตรนี้ มันคือตัวอะไร V กลายเป็นสูตรนี้เลยฟึบ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาไปในห้องสอบถ้าจะจำนะจำแค่สูตรเนี้ยกับสูตรเนี้ยจบจบทุกอย่างหมดละ เรื่องนี้มีแค่สองสูตร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ข้อนี้เขาบอกว่าเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสองโวลต์ ถ้าเห็นคำว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าคือตัว E รู้อยู่ในใจเลยมันคือถ่านไฟฉายละ แล้วมันก็จะโผล่ตัว R ขึ้นมาทันทีเห็นไหมเป๊ะไหมเป๊ะ ตรงนี้พี่พิมพ์ผิดนะครับ ต้องเป็น E เท่ากับ สอง V แล้วก็ R เท่ากับสอง โอห์ม มันไม่ใช่ตัวลบนะ มันคือเท่ากับนะครับ ความต้านทานภายในสองโอห์มก็คือตัว R น้อยนะครับ ต่อเป็นวงจรด้วยลวดเส้นหนึ่งมีความต้านทานสามโอห์ม R ใหญ่ เห็นลวดเส้นหนึ่งไหม มันคือสายอะไรนะที่พี่เคยสอนไป สายลวดลวดอะไร ลวดตัวนำก็คือสายอะไร
ไปไฟ
ถูกต้องมันคือสายไฟ เขียนแปลไว้เวลาจะจด เอ๊ะกากอย่ามาหลอกกู ไม่ได้ มันหลอกเราไม่ได้นะครับ อันที่หนึ่งเขาถามหากระแสไฟฟ้าในวงจร กระแสไฟฟ้าคือตัวแปรอะไรลูก
อ่า
I เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้สูตร V หรือสูตร E
V
สูตร E สิ เพราะเรามีตัว E ถูกไหมอ่า ท่องสูตรพร้อมกัน E เท่ากับ
E เท่ากับ I
I วงเล็บ
วงเล็บ I ใหญ่ บวก R เล็ก
เก่งมากแล้ว E เนี่ยเป็นสองนะครับ I R ใหญ่เป็นสามแล้วบวกกับ สอง เพราะฉะนั้น I จึงเท่ากับสองส่วนห้า สองหารห้าได้เท่าไหร่นะ ศูนย์จุด สี่ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ศูนย์จุดสี่ ถูกไหมแอมแปร์ อันนี้คือข้อกอไก่ ส่วนข้อขอไข่นะครับเขาถามว่าความต่างศักย์ระหว่างขั้วเซลล์คำว่าระหว่างขั้วเซลล์เนี่ย มันคือ V R ใหญ่ความต่างศักย์คือตัว V R ใหญ่ความต่างศักย์ภายในเซลล์คือ V R เล็ก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย V R ใหญ่ก็เท่ากับ I R ใหญ่ I เป็น ศูนย์จุดสี่ R ใหญ่โจทย์บอกแล้วว่าเป็น สาม ตอบ หนึ่งจุดสอง โวลต์ เห็นไหมข้อควายเป็น V R เล็กก็เป็น I คูณกับ R เล็ก ศูนย์จุดสี่ คูณ สอง ก็จะได้ ศูนย์จุดแปด โวลต์ ถ้าสมมุติพวกเราทำถูกนะครับถ้าพวกเราทำถูกสองตัวนี้รวมกันปุ๊บจะต้องเท่ากับตัว E ที่เท่ากับ สอง โวลต์จริงไหม จริงจดได้ครับ ต่อมานะครับดูข้อนี้นะครับเขาบอกว่า ใจเย็นๆนะลูกเมื่อเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งต่อเข้ากับตัวต้านทานหกโอห์มคือ R ใหญ่ มีกระแสไฟฟ้าผ่าน ศูนย์จุดห้า แอมแปร์คือตัว I แต่เมื่อต่อเซลล์ไฟฟ้านี้เซลล์ไฟฟ้าคืออะไรนะลูกเซลล์ไฟฟ้าเซลล์ไฟฟ้า ถ่านถ่านหรือ แบต
แบตเตอรี่
แล้วก็ไม่ใช่ถ่านหมูกระทะนะถ่านไฟฉายนะครับ ต่อเข้ากับ อาร์ สอง แล้วก็จะได้ออกมาเป็น ไอ สอง แบบนี้ เขาถามว่ากอไก่ แรงเคลื่อนไฟฟ้าคือตัว E อ่ะเป็นเท่าไหร่ ขอไข่ความต้านทานภายในคือตัวแปรอะไรนะ R อะไร
เล็ก
R เล็กเป็นเท่าไหร่ นะครับดูหลักการทำข้อนี้ดูดีอย่าเพิ่งจดเดี๋ยวให้จดนะครับ เรามีสูตร E ว่าไงนะท่องสูตรพร้อมกัน
E เท่ากับ I คูณ R ใหญ่บวก R เล็ก
เออทีนี้เห็นไหมว่า E เขาก็หา R เขาก็หาแต่ว่าอันแรกเนี่ยอันที่หนึ่ง เราไม่รู้ E ติด E ไว้ก่อน I เขาบอกว่าเป็นเท่าไหร่ตอนแรก ศูนย์จุดห้า แล้วเขาก็บอกว่า R ใหญ่เป็นเท่าไหร่ หก แล้วก็บวกกับ R เล็ก แล้วเขาก็บอกว่าตอนหลังเนี่ยแต่ เมื่อเอาเซลล์เนี้ยไปต่อเข้ากับใช่ไหมครับเขาเปลี่ยนตัว R R คือหลอดไฟสมมติเขาเปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดเล็กเป็นหลอดใหญ่เพราะฉะนั้นตอนที่สองเนี่ย E ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า วงเล็บ สิบสี่ บวก R เล็ก พี่ทำไม E ไม่เปลี่ยนนะ เขาเปลี่ยนถ่านไฟฉายไหม เขาใช้ถ่านไฟฉายก้อนเดิมเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นถ่านเดิม ไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่ครั้ง E กับ R เล็กจะเหมือนเดิม นึกออกไหม มันก็จะเหมือนเดิม นะครับ ทีนี้วิธีการแก้สมการ สองสมการนี้ตัวแปรอะไรเท่ากันอยู่นะ ตัว E กับ R เล็ก พี่ก็เลยใส่ว่า E หนึ่งเนี่ยเท่ากับ E สอง ดูดีนะครับ E หนึ่งเนี่ยเป็น ศูนย์จุดห้า คูณ หก บวก R เล็ก จับเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณกับ สิบสี่ บวก R เล็ก มันมีวิธีแก้การแก้สมการอยู่สองแบบ คือเอาไอ้เนี่ยกระจายเข้าไปในวงเล็บทั้งสองฝั่ง แต่มันยากไปสำหรับพี่ พี่จะทำให้ตัวหน้านี้ลดลงไปอีก ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย เมื่อเอามาหาร ศูนย์จุดห้า จะได้เท่าไหร่ ได้สอง ถูกไหม ศูนย์จุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดสองห้า ถ้าพี่คูณสองมันเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ไหม เท่า เพราะฉะนั้นก็คือพี่ย้ายฝั่งขวาเนี่ยมาหารฝั่งซ้ายได้สองใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็นสอง พอเอาสองคูณหกได้เท่าไหร่ลูก บวกสอง R เล็กเท่ากับ สิบสี่ บวก R เล็ก ย้าย R เล็กไปบวกย้ายไปเป็นอะไรลูก ลบ สอง R เล็กลบ R เล็กเหลือ R เล็ก สิบสอง ย้ายมาลบก็ สิบสี่ ลบ สิบสอง เป็น ได้ R เล็กว่าเท่ากับ สอง ได้ข้อขอไข่ละ ทีนี้เหลือข้ออะไรลูก กอไก่ พี่ก็เอาสองแทนตรงสมการที่หนึ่งหรือสองก็ได้ แต่พี่ลองแทนสมการที่สองก่อน พี่เอาสองแทนตรงนี้ ในวงเล็บได้เป็นเท่าไหร่ มันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า ที่คูณอยู่กับ สิบหก ไปคิดมือนะครับ ได้ สี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า E เท่ากับ สี่ โวลต์ เสร็จแล้วครับ กอไก่ อ่ะจดได้ ต่อมานะครับ แบบฝึกหัดนี้มีใครทำได้บ้างไหม เออ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ดูนะครับ เราใช้สูตรอะไรข้อนี้
E เท่ากับ I วงเล็บ R บวก R เล็ก R ใหญ่บวก R เล็ก
เก่งมาก แล้วตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเราได้ว่า e เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วงเล็บ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บวกกับ r เล็ก แล้วก็ตอนที่สองเนี่ย เราจะได้ว่า e เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม วงเล็บ สองร้อยสี่สิบแปด บวกกับ r เล็ก นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง คือเขียนสมการออกมา ขั้นตอนที่สอง ก็คือจับตัวที่เท่ากันให้มันเท่ากันก็คือ e หนึ่ง เท่ากับ e สอง จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า วงเล็บ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บวก r เล็ก จับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม วงเล็บ สองร้อยสี่สิบแปด บวก r เล็ก แล้วก็ เราวิธีการที่ง่ายที่สุดคือตัดตรงนี้ก่อน จะเหลือห้ากับสาม เห็นไหมซึ่งคิดเลขง่ายขึ้นทันทีเราเอาห้าคูณกับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดดูนะครับเอาห้าคูณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดได้ เจ็ดร้อยสี่สิบ บวกกับ ห้า อาร์ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบแปดคูณสามได้
อ้าวทำไมตัดได้วะ
เจ็ดร้อยสี่สิบสี่บวก สาม อาร์
ทำไมตัดได้อะ
ทีนี้ตรงนี้ก็จะได้เป็น สอง อาร์ เท่ากับ สี่ อาร์ เท่ากับ สอง พอได้ R เท่ากับสองปุ๊บแทนตรงนี้ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม เนี่ยบวกกับสองร้อยห้าสิบ ไอ้คูณกับสองร้อยห้าสิบได้ เอาใหม่นะ ศูนย์จุดศูนย์สาม คูณ สองร้อยห้าสิบ ได้ เจ็ดจุดห้า โวลต์
เฮ้ยถูกเว้ย
ถูกไหม
ถูก
เก่งมากนะครับ
แต่
ข้อนี้นะครับจากวงจรไฟฟ้าดังรูป โวลต์มิเตอร์มีความต้านทานสูงมาก ค่าที่โวลต์มิเตอร์อ่านได้มีค่ากี่โวลต์ ถ้าสมมุติว่า V มันสูงมากอ่ะแสดงกระแสไฟฟ้าจะเป็นอย่างนี้วิ่งมานี่ฟืบ ถูกไหมแล้วก็ออกไปเลย เส้นนี้ผ่านไหมครับ
ไม่ผ่าน
แสดงว่ารูปใหม่จะเป็นอย่างนี้นะครับเด็กๆมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ดูดีๆนะ เราอย่าไปกลัวนะครับบางทีรูปมันดูยากแต่จริงไม่มีอะไรเลยสิบโอห์มเนี้ย สิบโอห์มแล้วเจ้าโวลต์แล้วเจ้าโวลต์มิเตอร์เนี่ยก็วิ่งออกมาตรงนี้ เพราะโวลต์มิเตอร์มันต้องต่อคร่อมอยู่แล้วถูกไหม
ถ้ามันมีโวลต์แล้วแสดงว่าไอ้สิบโอห์มมันก็ ไม่ต้องคิดไง
ใช่ถ้ามีโวลต์มิเตอร์ติดกับ R ตัวไหนเส้นนั้นจะถูกตัดออกไปเลยเพราะว่าความต้านทานมันสูงมาก ถูกไหมเพราะตัวนี้มัน R เยอะมาก ทีนี้ข้อนี้นะครับเขาถามว่า V เป็นเท่าไหร่ตรงนี้มันสี่สิบโวลต์ถูกไหม มันสี่สิบโวลต์ แล้วอันนี้เป็นวงจรอนุกรม วงจรอนุกรมเนี่ย V รวม จะเท่ากับ วี หนึ่ง บวกกับ วี สอง พี่ถามก่อน R สองตัวนี้เท่ากันไหมลูก
เท่า
เท่ากันแสดงว่า V ก็ต้องได้เท่าไหร่ เท่ากันก็คือยี่สิบ บวกยี่สิบเพื่อให้ได้สี่สิบเราจึงตอบว่ายี่สิบโวลต์ง่ายไหม โอเคถ่ายรูปนะครับวันนี้เลิกครับสวัสดีครับ